안녕하세요. 저는 릴리입니다. 저는 지금이 열일곱 살입니다. สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะ Lily เป็นคนไทยนะคะ แต่ว่าแค่พูดเกาหลีได้นิดหน่อยค่ะ ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สอบครั้งแรกก็ได้เท่านี้เลย เรียนแค่เดือนเดียวด้วย <laughs> จริงๆทำงานมาสองปีแล้วค่ะ มีเป็นละครถ่ายละครถ่ายซีรีส์ค่ะ แล้วก็มีพวกหนังสั้นต่างๆค่ะ แล้วก็มีพวกงาน วี เจ ค่ะ เป็น วี เจ รายการเพลงค่ะ ก็ทำมางานมาหลายอย่างอยู่ค่ะ จริงๆ เริ่มแรกหนูก็ search GED ในเว็บไซต์เนี่ยแหละค่ะ ก็หาไปเรื่อยเลยค่ะ มันก็ขึ้นหลายที่ใช่ไหมคะ แต่ว่า Planner ก็คือขึ้นอันแรกเลยค่ะ แล้วก็เขียนว่าเป็นอันดับหนึ่งในเมืองไทย ก็เลยกดเข้าไปเลย เขาการันตีด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสอบไม่ผ่านก็เข้าไปอ่านข้อมูลทั้งหมดค่ะ แล้วก็เลย add ไลน์มาถามข้อมูลเพิ่มเติม ด้วยความที่หนูเองก็อยากเรียน GED อยู่แล้ว แล้วก็สนใจที่นี่ก็เลยตกลงเรียนที่นี่ค่ะ หนูไม่แน่ใจมันคือชั่วโมงที่เท่าไหร่ แต่ว่าจะเป็นช่วงท้ายๆ ที่พี่เขาก็จะมาถามว่าเราไม่เข้าใจตรงไหน แล้วจะเป็นการคุยถึงบทเรียนทั้งหมดอีกที หนูจำได้พี่เขาพูดกับหนูว่า อ๋อคลาสวันนั้นเราไม่ได้มาใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยมาวนสูตรใหม่ทั้งหมดให้อีกรอบนึงอะค่ะ แล้วหนูก็เลยแบบอ๋อ get เข้าใจ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่ได้เยอะ แต่ก็เข้าใจค่ะ หนูก็งงเหมือนกันค่ะมันเป็นไปได้ไง แต่ว่ามันเป็นไปแล้วค่ะ ตอนแรกหนูก็แบบกลัวเหมือนกันค่ะว่าจะเรียนไม่ได้ แต่พอมาจริงหนูก็รู้สึกว่าพี่ๆเขาให้ความรู้ให้คำศัพท์ที่ดีอะค่ะทำให้หนูสามารถจับใจความได้ แล้วก็สามารถจับประเด็นได้ว่าเออข้อนี้ต้องตอบว่าอะไร จากหนูที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รู้ศัพท์อังกฤษเยอะขนาดนั้น แต่พอมาเรียนค่ะ จะได้เจอศัพท์หลายๆคำที่ได้เจอบ่อยจนมันชินแล้วก็รู้จัก แล้วก็เก่งภาษาอังกฤษขึ้นไปเองโดยที่แบบไม่ต้องไปเรียนเพิ่มข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเรียนสอบสดแล้วก็รู้สึกว่ามันเก็บข้อมูลได้เยอะกว่าด้วยค่ะ มันโฟกัสมากกว่า คือด้วยความเด็กไม่เยอะค่ะ มันเข้าถึงเด็กทุกคนอยู่แล้ว มันไม่ใช่ห้องที่สามารถนอนหลับได้สำหรับหนูเลยค่ะ มีเพื่อนถามว่าง่วงก็นอนสิ หนูแบบจะให้นอนยังไง <laughs> มันแบบว่าครูอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ตรงนี้มันนอนไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้โฟกัสที่ดี จริงๆ อยากเข้ามทค่ะ มธรรมศาสตร์นั่นเอง จริงๆ บ้านหนูเรียนธรรมศาสตร์กันหมดเลยค่ะ แล้วก็ เอส ไอ ไอ ที กันหมดเลยด้วยค่ะ ก็เลยแบบโอเคเข้า เอส ไอ ไอ ที หนูอยากได้ความรู้ที่นอกเหนือจากนิเทศด้วยความที่หนูทำละครทำเอ่อเต้นมาโดยตลอด ก็เลยอยากได้ความรู้ที่เป็นแนวแบบว่าวิชาการมาประกอบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากเข้าวิศวะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าวิศวะมันเป็นอาชีพที่ไม่ตายในอนาคตนะคะ แบบยังมีหลายคนต้องการทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ตอนนั้นหนูก็ไม่มีหนทางเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหาทางเรียนเองหมดเลย แบบไม่รู้ว่าจะหาทางไหน แต่นี่ก็คือเป็นระยะเวลาสั้นๆ ที่สามารถได้ความรู้สอบผ่านแล้วก็จบม หก แล้วก็เข้ามหาลัยได้เลย เพราะเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนนะคะ ก็จะอยากแบบจบเร็ว อยากรีบทำงาน อยากทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่อยากจะเรียน GED ก็แนะนำสำหรับที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าข้อมูลก็อัดแน่นมาก แล้วก็มีคอร์สอื่นสำหรับคนที่อยากจะติวเนื้อหาให้แน่นกว่าเดิม หรือว่าอยากผ่านได้คะแนนสูงก็คือบอกคุณครูแล้วก็ให้คุณครูช่วยแนะนำได้เลยนะคะ คุณครูเองก็จะคอยช่วยเราแล้วก็ประเมินเราในหลาย ๆ อย่างด้วย ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนที่สนใจ GED นะคะ มาเรียนที่นี่ได้เลยเขาการันตีกันด้วยนะคะ
กด subscribe The Planner Education ไว้เลย ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัยและความรู้ดีๆ แน่นอน